วันนี้จะพาไปดูเว็บไซต์ที่เอาไว้เช็คดูว่าราคาประเมินที่ดินที่นั้นน่ะที่เราอยากรู้ราคาเท่าไหร่ ไปที่ landsmap landmaps dot dol dot go dot th กด allow นะ ให้เขาหา location ได้ แล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้กด cancel ไป กดแผนที่นะ แล้วก็หาสถานที่ราคาประเมิน เรารู้อยู่ในใจว่าเราจะไปหาที่ไหนเนี่ย ก็กดสมมติผมจะไปหาซอยทองหล่อผมกดซอยทองหล่อดู แล้วก็เครื่องก็จะพาไปที่ซอยทองหล่อ สมมุติว่าเราจะไปดูราคาประเมินที่ดินซอยทองหล่อ ตรงข้ามกับโรงพยาบาลคามิเลียน สมมุติว่าเราหาได้ตรงตารางที่เราต้องการเนี่ย เราก็คลิกไปสองทีนะ ใช้นิ้วแตะสัมผัสไปสองที คลิกไปสองทีที่ที่ดินผืนที่เราต้องการรู้จัก รู้รารู้ราคาประเมินแล้วพอคลิกไปแล้วเนี่ยมันจะออกมาแล้ว มันจะบอกมาว่าเลขที่โฉนดเท่านี้ หน้าสำรวจเท่านี้ เลขที่ดินเท่านี้ เนื้อที่กี่ตารางวา หรือกี่ไร่ ราคาประเมินเท่าไหร่ต่อตารางวา มันจะบอกหมดเลย นี่เราก็ได้ข้อมูลแล้ว land l a n d s m a p s dot d o l dot g o dot t h อันนี้ผมจะลองดูว่าที่สุขุมวิทแปด สุขุมวิทแปด ราคาที่เท่าไหร่ ผมก็คลิกเข้าไปคีย์คีย์คำว่าสุขุมวิทแปด แล้วก็ที่มันมี drop down ว่าซอยสุขุมวิทแปด ผมก็คีย์ครับ คลิกเข้าไปเลย แล้วมันก็วิ่ง เครื่องมันก็วิ่งพาเราไปที่สุขุมวิทแปดนะ ทีนี้เราก็ไปจุดสุขุมวิทแปด อยากรู้ว่ามันอยู่ตรงจุดที่เราอยากรู้ว่ามันราคาที่เท่าไหร่เนี่ย แล้วก็สมมุติว่าเราคลิกไป ที่ใดที่หนึ่งที่เราอยากรู้ แตะไป แตะไปสองทีนะ มันก็จะออกมาว่าที่ตรงนั้นนะราคาประเมินเท่าไหร่ โอเค ผมลองดู ผมคลิกไปแล้ว มันก็จะบอกราคาประเมินต่อตารางวา ราคาเท่าไหร่ เลขโฉนดที่เท่าไหร่ เท่านี้เราก็ทราบราคาประเมินคร่าวๆง่ายดายจากของเว็บไซต์ Department of Land นะฮะ เป็นเว็บไซต์ที่น่าจะเชื่อถือได้แหละ เพราะว่าเป็นของกรมที่ดินเลย เป็น landsmap dot dol dot go dot th นอกจากนี้แล้วมันมีคำว่า Street View นะฮะ ลองลอง Street View ดู มันก็จะให้เห็นภาพบริเวณแถวนั้นด้วย ลองเล่นสนุกดี ขอบคุณครับ